ราศีตุลทุกท่านในช่วงของเดือนกันยานับตั้งแต่ภายในช่วงของ วันที่ สิบสอง นี้จะมีดาวอังคารเข้าสู่ในราศีตุลซึ่งจะเปิดโชคเปิดลาภเปิดดวงชะตาของท่านให้มีโชคมีลาภหยิบจับอะไรในช่วงนี้จะมีความสำเร็จอย่างง่ายดายเงินทองนั้นก็จะหาง่าย ชาวราศีตุลถือว่าดวงของท่านนั้นมีโชคมีโอกาสอย่างมากมายไม่ว่าท่านจะทำอะไร ในช่วงของเดือนกันยายนนี้นับตั้งแต่ในช่วงของวันที่สิบสองเป็นต้นไป ชาวราศีตุลนั้นจะมีโอกาสดีๆเข้ามาหาท่านเนื่องด้วยในช่วงนี้จะมีดาวอังคารเข้าสู่ในราศีของเราจะทำให้ตัวของเรานั้นมีความสดใสมีความสว่างไสวเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานโชคลาภดวงชะตาจะพาท่านนั้นมีโอกาสดีๆเข้ามาหาท่านการงานก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีในช่วงนี้ทำอะไรก็จะมีคนคอยช่วยเหลือหยิบจับอะไรก็มีคนคอยให้กำลังใจท่านไม่ว่าจะเป็นในด้านของการงานอะไรก็แล้วแต่ ชาวราศีตุลในช่วงนี้จะมีความสำเร็จอย่างง่ายดายการลงทุนไม่ว่าจะ ลงทุนสิ่งของอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นของใหญ่ของเล็กหรือว่าจะเป็นของอะไรก็แล้วแต่ชาวราศีตุลจะมีความสำเร็จอย่างง่ายดายเงินทองที่เรียกว่าหายากชาวราศีตุลก็จะหาง่ายในช่วงของเดือนกันยายนนี้เนื่องด้วยในช่วงนี้จะมีโอกาสดีๆเพราะว่าดวงดาว ต่างๆนั้นได้มีการโคจรโยกย้าย อาทิเช่นในช่วงของวันที่สิบสองดาวอังคารเข้าสู่ในราศีตุลจึงทำให้ทุกสิ่งทุกอย่าง ของชาวราศีตุลนั้นมีความสำเร็จอย่างง่ายดายท่านสมัครงานอะไรหรือว่าท่านไปเหนือไปใต้ไปทางไหนก็จะ มีโชคมีลาภมีโอกาสดีๆทั้งนั้นติดต่ออะไรไม่ว่าจะเป็นในด้านของการงานการเงินก็จะมีความสำเร็จ อย่างง่ายดายการเซ็นสัญญงสัญญาการซื้อการขายก็จะมีโชคมีลาภในช่วงนี้ถือว่าท่านทำได้ ท่านเคยบอกขายที่ขายทางหรือว่าขายบ้านขายรถก็จะขายได้ในช่วงของเดือนกันยายนนี้นับว่าโอกาสทองนั่นมาถึงแล้วท่านทำอะไรท่านรีบ ลงมือทำได้เลยทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นอย่างง่ายดายท่านที่เคยลำบากตรากตรำเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงาน ต่อจากนี้ไปท่านก็จะมีโชคมีลาภจะได้งานที่ดีๆทำท่านใดที่ว่างงานตกงานมาในช่วงก่อนนั้นก็จะมีงานทำที่ดีจะมีคนนำพาและจะมีคนคอยช่วยเหลือท่านอยู่เรื่อยๆถือว่าในเรื่องของการงาน ต่อจากนี้ไปท่านจะไม่เดือดร้อนหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองเป็นกอบเป็นกำท่านยิ่งขยัน ท่านยิ่งทำงานในช่วงต่อไปนี้ก็ยิ่งมีเงินมีทองหลั่งไหลเข้ามาหาท่านเรียกว่าการงานนั้นเป็นงานดีๆเป็นงานที่ยั่งยืนและก็ถาวร บางคนนั้นมีโชคมีลาภได้ทำงานเกี่ยวกับรับราชการก็จะมีบริวารมีลูกน้อง อันนี้ก็จะมาช่วยเหลือซึ่งกันและกันในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นมีความโดดเด่นอย่างมาก ถ้าหากว่าท่านใดทำงานเกี่ยวกับบริษัทห้างร้านต่างๆก็จะมีบริวารมีคนรับใช้บางคนได้ดิบได้ดีได้เป็นเจ้านายได้เป็นใหญ่เป็นโตมีคนคอยช่วยเหลือท่านอีกในช่วงนี้ถือว่าการงานนั้นมีความโดดเด่นอย่างมาก งานที่ท่านทำก็เป็นงานที่ดีทางนั้น เรามาดูในเรื่องของการเงินการทองในช่วงนี้ชาวราศีตุลก็จะมีเงินมีทองหมุนเวียน เข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆท่านหยิบจับอะไรก็มักจะเป็นเงินเป็นทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาหาท่านท่านยิ่งขยันยิ่งทำงานในช่วงนี้เรียกว่าเงินทองก็จะมีเข้ามาหาท่านอย่างง่ายดายท่านยิ่งขยันท่านยิ่งทำในช่วงนี้ก็ยิ่งมีเงินเก็บมีเงินกวากบางคนนั้นมีเงินจนกระทั่งต้องเอาไปลงทุนอย่างอื่นก็มี ในช่วงนี้ถือว่าดวงการงานการเงินของชาวราศีตุลนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ดีโชคลาภก็มีเข้ามาหาท่าน อยู่เรื่อยๆในเรื่องของโชคลาภท่านหยิบจับอะไรก็มักจะมีโชคมีลาภเป็นเงินเป็นทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาหาท่านในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านลงทุนเกี่ยวกับในด้านของการค้าขาย ท่านก็จะขายดิบขายดีไม่ว่าท่านจะขายทางหน้าร้านหรือท่านจะขายทางออนไลน์วิ่งรถขายก็จะขายดิบขายดีจะมีลูกค้าทั้งหน้าเก่าและหน้าใหม่เข้ามาให้การบริการกับท่านอย่างมากมายเรียกว่าการค้าขายจะเจริญรุ่งเรืองบางคนนั้นมีโชคมีลาภได้ค้าขายต่อยอด ไปเสริมอีกมากมายในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านไม่ได้อยู่นิ่งท่านจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จอย่างง่ายดายเงินทองหาง่ายการงานก็ หาคล่องในช่วงนี้ถือว่าไม่เดือดร้อนอะไรกับใครทั้งนั้น ในเรื่องของโชคลาภก็จะมีสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับชาวราศีตุลในช่วงของเดือนกันยายนนี้ชาวราศีตุลนั้นนับว่าจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จในช่วงนี้ แต่มาระยะในช่วงของวันที่สิบสามต้องระมัดระวังชาวราศีตุลจะทำอะไรต้องระวังเพราะว่าในช่วงของวันที่สิบสามนี้ จะมีดาวพระเกตนั้นย้ายเข้าสู่ในราศีพฤษภอันนี้จะทำให้ชาวราศีตุลต้องระมัดระวังในเรื่องของการ ใช้อารมณ์หรือว่าการพูดการจาทำอะไรในช่วงนี้อย่าใจร้อนต้องใจเย็นๆก็ไว้การเงินการทอง อีกเช่นเดียวกันถ้าหากว่าท่านจะจับจ่ายใช้สอยอะไรให้ท่านคิดหน้าคิดหลังให้ดีเสียก่อนถ้าหากว่าสิ่งไหนที่ไม่จำเป็นเราก็อย่าไปหาซื้อหรือว่าอย่าไปเอามา ในช่วงนี้เพราะว่าการเงินการทองต้องประหยัดเข้าไว้บ้างจะเป็นการดีถ้าหากว่าเราใช้โดยที่เรียกว่าไม่ประหยัดก็จะขาดมือในวันข้างหน้าจะทำให้ท่านเดือดร้อนได้ชาวราศีตุลในช่วงของวันที่ สิบสาม ที่มีดาวพระเกตเข้าสู่ราศีพฤษภนี้นั้นให้ท่านประหยัดเข้าไว้ระมัดระวังการทำงานอีกเช่นเดียวกันถ้าหากว่า ท่านทำงานกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนก็ให้ท่านระวังในเรื่องของความคิดเห็นอาจจะมีการแตกต่างหรือว่าอาจจะไม่ตรงกันจะทำให้ท่านเดือดร้อน หรืออีกอย่างหนึ่งอาจจะทำให้ท่านนั้นเกิดการชิงดีชิงเด่นกันเกิดขึ้นในช่วงนี้ท่านระมัดระวังไว้ ทุกสิ่งทุกอย่างย่อมจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ในเรื่องของการงานสิ่งที่ท่านต้องระวังก็มีในช่วงนี้ในเรื่องของการลงทุนอีกเช่นเดียวกัน ชาวราศีตุลในช่วงของ วันที่สิบสามที่มีดาวพระเกตเข้าสู่ราศีพฤษภนั้นท่านจะลงทุนอะไรก็ให้ท่านยับยั้งไว้ก่อนในช่วงนี้ ถ้าหากว่าท่านลงทุนอะไรไปก็จะขาดทุนอาจจะชักหน้าไม่ถึงหลังเงินทองก็จะขาดมือในช่วงนี้ให้ท่านยับยั้งไว้ก่อนแต่พอถึงในช่วงของ วันที่สิบหกจะมีดาวพระศุกร์เข้าสู่ในราศีสิงห์ อันนี้ก็ถือว่าชาวราศีตุลนั้นจะลงทุนอะไรก็ได้ ในช่วงนี้ดวงของท่านจะเริ่มเปิดในสิ่งที่ดีๆการงานก็จะดีการเงินก็จะดีให้ท่านเริ่มลงทุนได้ในช่วงนี้ไม่ว่าท่านจะค้าขายหรือท่านจะลงทุนอะไร ก็จะเป็นผลดีจะมีคนคอยช่วยเหลือมีคนให้กำลังใจท่านชาวราศีตุล นับว่าดวงของท่านจะดีในช่วงของปลายเดือนกันยายนนี้ ชาวราศีตุลจะหยิบจับอะไรทำอะไรจะมีความสำเร็จอย่างง่ายดายโชคลาภก็จะมีสิ่งดีๆนั่นก็ จะเกิดขึ้นกับชาวราศีตุลอย่างที่เรียกว่าไม่น่าเชื่อโชคลาภก็จะเข้ามาเกยเหมือนกับว่าบุญหล่นทับหยิบจับอะไรก็จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาท่านท่านติดต่ออะไรกับใครในช่วงนี้ก็จะมีความสำเร็จไม่ว่าจะพูดในเรื่องของการงานการเงินก็จะมีความสำเร็จอย่างง่ายดายเงินทองนั้นก็จะหาง่ายในช่วงของปลายเดือนกันยายนนี้ชาวราศีตุลทำอะไรให้ท่านรีบลงมือทำได้เลยทุกสิ่งทุกอย่างนั่นจะมีความสำเร็จอย่างง่ายดาย เรียกว่าคนก็ให้กำลังใจท่านชาวราศีตุลนั้นจะได้ดิบได้ดีบางคนได้เป็นใหญ่เป็นโตได้เป็นเจ้าคนในคนก็มีถือว่าดวงชะตาของท่านมีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนจากร้ายให้กลับกลายเป็นดีสิ่งไหนที่ไม่เคยมีชาวราศีตุลก็จะมีในช่วงของเดือนกันยายนนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นมีความโดดเด่นอย่างมาก ในช่วงของวันที่ยี่สิบแปดอีกหนึ่งวันในช่วงนี้ก็จะมีโชคมีลาภอย่างมากชาวราศีตุล จะมีดาวพระพุธเข้าสู่ในราศีของเรา ในช่วงของวันที่ยี่สิบแปดของเดือนกันยาอันนี้ก็จะส่งผลให้ชาวราศีตุลนั้นมีโชคมีลาภได้รับทรัพย์จับเงินหมื่นเงินแสนก็ว่าได้ทำอะไร ในช่วงนี้จะมีโอกาสดีๆเข้ามาหาท่านการงาน ท่านสมัครงานอะไรเข้าไว้ในช่วงก่อนนั้นชาวราศีตุลก็จะได้ในช่วงนี้ในช่วงที่มีดาวพระพุธเข้าสู่ในราศีตุลนั้น ในเรื่องโชคลาภนั้นก็จะมีความโดดเด่นอย่างมากทำอะไรมีความสำเร็จคนรักคนใกล้ก็ดี ในช่วงนี้เขาจะให้กำลังใจเราเราทำงานอะไรก็ช่วยเหลือให้ความคิดเห็นเราได้ ในช่วงนี้ในเรื่องของสุขภาพเราก็มีความ มีภูมิต้านทานที่ดีมีความแข็งแกร่งไม่ค่อยเจ็บไม่ค่อยป่วยอะไรทั้งนั้นในช่วงนี้นึกว่า ถือว่าในช่วงนี้ดวงของเรานั้นมีความแข็งแกร่งทำอะไรก็จะมีความสำเร็จโชคลาภก็จะมีสิ่งดีๆนั่นจะเกิดขึ้นกับชาวราศีตุลก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังคลิปของเรา จงใช้วิจารณญาณในการที่เข้ามารับฟังเมื่อฟังกันแล้วก็ อย่าลืมกดติดตามหรือว่าให้กำลังใจกับผู้จัดทำรายการก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังคลิปของเราในวันนี้จงโชคดีกันทุกคน ก็ขอให้ท่านจะได้สิ่งที่ท่านต้องการไม่ว่าจะอยากได้อะไรในช่วงนี้ให้ท่านมีความสำเร็จนึกคิดสิ่งใดให้ได้ดังใจที่ท่านมุ่งมั่นและปรารถนาให้อายุมั่นขวัญยืนกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับ สวัสดี